หน้าดะพิ่งเด็ดเห็นบ่าคนนะ่งห่วงเขาคนห่วงเขางามงามคนอ่ะเป็นก้อนเนก,อนก้อนอยู่เวลาลมพัดมาไปอยากมีเหนือคู่ให้แต่งได้แต่งามไปเลยขนาดเลยมีความสุขค่ะมองนี่น่าวา,าดบางหน้าดำพ,พี่น้องอะไรพี่น้องเอ้ยบางห่วงคนเนี้ยตอนซ่อนเนาะคนอ่ะตอนซ้อนค่ะ พ,พี่น่องเบ่งน้ำหน้าสาวสวยจึงสี่งละมันทีหกจึงสี่งละมาไปอยากไม่เหนือคู่ให้จังได้แ่าง,งาไม่ดีเลยไก่เลยอีกประมาณวันที่ยี่สิบก็เสด็จเก็บเกี่ยวสวยสวยมากค่ะลงไหลเลยพี่น่องเอ้ย บ้างละมูเพิ่นบ่มีพอบ้านนะพี่น้องนเอนาะอะไจังซี่ละ่ะเฮ็ดจังได๋ได้เกิดพี่น้องพุ่นน่ะลมพัดอื้ยงามๆสวยงามคักพุ่นน่ะ มางามงามพดลมผัดกันมันเน,นลมแห้งไก่เฉพาะน้าวปอะอยากไม่เหนือคู่เฮ็กังได้มงมามลีเลยมานั่งมึงล่มผัดใบเขา่า บ่มี่พอบานนะพี่น้องนอเนาะอะไรจังสร็จละเี็ดจังไดยได้เกิดหน้าพ่เด็ดเห็นย่พอคน,นห่วงเขาคนห่วงเขานามงามพล่นะเป็นก่อนเป็นก่อนอยู่เวลาลมพัดเจ้าอะไรพี่น้องเอ้ยบังห่วงคนเนี่ยตอนซ่อนเนาะคนตอนสว่านค่ะพี่น้ดเบิ่งพี่พน้องเบิ่งน้ำแบดเนี่ยเห็นมั้ น้ำกับเขาเนี่ยฮ้ยสะจยอดเลยน้ำ่ามีบกนี่ละขั้นแค่ผัดมางามงามคนรมผัดจนมันในร่ลมแห้งไก่เฉพาะกิน มากค่ะหลงไหลเลยพี่น้องเอ้ยว่องละมูดเคนค่ะพี่น้องบ่งเข่าว่วางงามงามเลยพี่น้องนะลมพัดมางามงามพูดลมพัดจนเมื่อนี้ลมแห้ง ไก่เจ้าพ่อเก่นอกนอกคนน่ะลมผัดอ้ยงามงามสวยงามครับคนน,น,นักย่อพ่งเด็ดเห็นป้าคน่หวงเขาคนหวงเขางามงามคนนะกเป็นก่อนเป็นก่อนอยู่วลาลมผัดม้าปะอะยากไม่เหนือคู่เฮจันได้ น่าจะเพิเดทเห็นบ่นะคนนั่นห่วงเขาคนห่วงเขางามงามคนละเป็นก่อนๆก่อนอยู่ลาลมพผัดเ้วแล่ะพี่น้องเอ้ยบังหวงคนเะนี้ยตอนซ่อนเนาะคนละตอนสวร์นค่ะพี่นาำบังบ พี่น้องเบื้งน้ำบันเนี่ยเห็นมาน้ำกับเขาเนี่พูดสดยอดเลยน้ำบามีบก นี่ะขันแค่หน้าสามสวยตึงสีละมันจีหกจังสีละนหน้าสามสวยตึงสีละมันจีหกจังสีละมา낭บึงร่มพัดใบเขา่าเี้าอะไรพี่น้องเอ้ยบางห่วงคนเนี่ยตอนซ่อนเนาะคนเนาะตอนสวรันค่ะนี่ดเบึง ไปนองเบื้งน้ำบันเนี่ยเห็นมอน้ำกับเขาเนี่ยโอ้ยสะจอดเลย้าว่ามีบุกเห็นละขั้นแทกหน้าเบิดเห็นป้านหะ่วงเขาคนห่วงเขางามงามคอ่ะเป็นก่อนเป็นก่อน,น,อ,นอยู่ รลมผัดมานังมึงล่มผัดใบเขา่าสวยสวยมากค่ะหลงไหลเลยพี่น้องเอ้ยว่างละมูดเคล่อนขนาดเลยมีความสุขค่ะมองไอ้นหน้าวันเดี๋ยวมางหน้าดำพี่น้องผัดมางามงามพูดล่มผัดเ่อน มันเนินลมแหงไก่จะพอกิ๊ผัดมางามงามพูดลมผัดก่อนมันเนินลมแหงไก่จะพอกิ๊ ไก่เลยอีกประมาณวันที่ยี่สิบก็บจะได้เก็บเกี่ยวผัดมางามงามพุกร่มผัดกันเมื่อในร่มแห้งไก่เฉพาะเก็บบ่มีพัอหวอานนะพี่น้องเนาะเสร็จละ เฮ็ดเังไดยได้เกิดบ่มีพอ่อหวานนะพี่น,นอ้องนาออะจังสี่ละเฮ็ดเังไดยได้เกิดมานั่งมึงลมพัดใบเขา่า างามงาๆคนลมพัดเนมันเนี่ลมแห้งไก,ก่เฉพาะกินหน้าสาวสวยเต็มสีละ <c ười> มันจีหกเต็มสีละ หน้าจับเพิ่งเด็ดเห็นป่ะคนห่วงเขาคนห่วงเขางามงามเุยนะเป็นก่อนเป็นก้อนอยู่อาลมพผัดเุณนสวยสวยมากค่ะหลงไหลเลยพี่หนอเอ้ยว่องละมุยเพิ่นค่ะไก่เลยอีกประมาณวันที่ยี่สิบก็จะได็กเก็บเกียวนะ่ะเห็นป่ะ <laughs> น้ำกับเขาเนี่ยพุ้ยสุดยอดเลยน้ำบาม,ม,มบี่บกนี่แหละขั้นแท่หนออุ่นนะลมพัดอุ้ยงามงามๆๆสวยงามครัุ่น,น่ะมันนางมึงล่มพัดใบเข่า